ข่าวดีสำหรับผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อมเป็นครั้งแรกที่นักวิทยาศาสตร์เยอรมนีประสบความสำเร็จในการใช้ฮาปาโกไซสารออกฤทธิ์ที่พบในต้นโครงเล็บปีศาจเพื่อบรรเทาอาการปวดได้อย่างมีประสิทธิภาพหลังใช้เพียง5-7วันป้องกันการเสื่อมสภาพและช่วยให้กระดูกแข็งแรงเม็ฟูโบคาถูกนำไปใช้กับเทคโนโลยีเอนไซม์พิเศษเฉพาะจากประเทศเยอรมนีที่ผลิตในรูปแบบของเม็ฟู ก็ช่วยให้สารอาหารแทรกซึมลึกเข้าไปในกระดูกได้อย่างง่ายดายมีประสิทธิภาพการรักษาถึง89เท่าเมื่อเทียบกับผลิตภัณฑ์อื่นๆแม้ว่าผลิตภัณฑ์จะใหม่และปรากฏในประเทศไทยไม่นานนักแต่ก็มีการตอบรับในทางที่ดีมากจากผู้ใช้จริงแสดงให้เห็นว่าโบคาได้รับความไว้วางใจและมีผลตอบรับที่ดีมากมายจากผู้ใช้จำนวนมากทั่วประเทศเม็ดฟูโบคาได้รับการประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญและแพทย์ ว่าเป็นยาเม็ดฟู่รักษาอาการปวดประดูกและข้อเสือ่อมชั้นนำของประเทศไทยและให้ผลลัพธ์ที่รดวดเร็วยาวนานและไม่กลับมาเป็นซ้ำคุณกำลังรออะไรอยู่ใช้โบกาทันทีในวันนี้ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านล่างวิดีโอได้เลยเพื่อรับข้อเสนอสุดพิเศษและรับคาแนะนาโดยละเอียดจากเจ้าหน้าที่ปัจจุบนันนี้ผมทานยาตนนัวนี้มาได้ประมาณสามเดือนแล้วชีวิตของผมเหมือนคนโงติดมาก เมือนแต่ก่อน,นี่ยังไม่เคยเป็นโรคแขข้อเลยเชา้ามาตื่นจากที่รนอนเนี่ยผมก็ไม่มีอาการปวดหลังเดินไปห้องน้ําเดินขึ้นลงบันไดก็รู้สึกปกติไม่ต้องให้ใครมาพิมพ์ให้ปิมพคลาสตัเดยอีกแล้วแล้วเวลาอากาศเ,เปลี่ยนแปลงไปเวลามันหนาวหนาวเนี่ยมวข้อเนี่ยจะปวดรื้อเข้าไปในกระดูกเลยพอปัจจุบันได้ทานยาตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะไม่มีการนั้นอีกเลยเวลาไปทํางาน นั่งนานๆเมื่อยผมก็หิบตัวไปมาได้โดยที่เพื่อเจ็บปวดแผ่นหลังแล้วต้องขอบคุณโบกามากครับที่ทาําให้ผมและครอบครัวไ้กลับมารวมครอบครก็ขอบคุณโบก้าจริงๆขอบคุณมากครับ,บ,บ,บหลังจากที่ทานเม็ดฟูได้สิบกว่าวันนะคะตอนนี้ก็ไม่มีอาการปวดแล้วนะคะ ข่าทั้งสองข้างอันนี้ก็แบบยืดได้สบายสบายไม่มีรอยแดงบวมเลยนะคะขึ้นยืนนั่งลงอย่างนี้ได้อย่างรวดเร็วเลยเหมือนกับว่าไม่เคยเจ็บปวดมาก่อนเลยนะคะได้รู้จักตัวเม็ดโบก,การเร็วกว่าน,นี้นะคะอาการก็คงจะไม่แย่ขนาดนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้รู้จักแล้วก็ก็รู้สึกดีดีกรู้สึกดีมากเลยนะคะก็ต้องขอบคุณโบก,การมากๆนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีมากๆเลยอะคะ่ะทําให้อาการข้อต่อตรงนี้หายไปนะคะเลยให รู้สึกแบบเออดีขึ้นไม่ได้รู้สึกแบบเจ็บปวดเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะยาเม็ดฟูโบการเนี่ยเยี่ยมมากจริงๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ